ราะว่าเจ้คนนี้
คือจริงๆไมค์ก็เหมือนตอนแรกก็เหมือนสอนเขาตัดต่อค่ะแต่สุดท้ายเขาอะก็เป็นคนที่แบบเหมือนขวนขวายและตั้งใจดูเองอย่างพี่การเขาก็จะพยายามดูคลิปเยอะ
อืม
เพื่อหา reference ในการถ่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างแต่จริงๆสคริปต์กับพี่การเขียนเองแต่อย่างวันนี้ที่บอกว่า brief คือบางทีไมค์อาจจะ brief ในเรื่องขององค์ความรู้อย่างวันนี้เรามางานแล้วด้วย product อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไมค์เหมือนพอเราได้มีโอกาสเรียนทางด้านนี้มาเราก็จะแบบพอมีความรู้ก็แบบพี่การbrief ในเรื่องของคำศัพท์ทางการแพทย์นิดๆหน่อยๆเนอะ
ครับ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วพี่การเป็นไงคะคล่องแคล่วจังเลยอ่ะ
คล่องไหมคะ
ดีไหมดีไหม
อะไร
โอ้
เปลี่ยนไปเยอะไหม
อ่ะ
เปลี่ยนไปเยอะขายของเก่ง
คิด
<laughs>
เราคิดไหมว่าเราจะได้เป็น
ขายของเก่ง
TikToker ท่านหนึ่ง
ใช่
ก็ไม่เคยคิดเลยครับแต่ว่าก็เนี่ยครับได้รับการชวนแล้วก็มันก็สนุกดีมันมี feedback ที่ดีมีพลังออนไลน์มาให้กำลังใจมาสนับสนุนแล้วมันก็รู้สึกว่าอยากจะกราบขอบพระคุณทุกทุกคนจริงๆเพราะว่าที่ทำได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าได้แรงเชียร์ได้กำลังใจจากทุกคนด้วยใช่ครับ
อืม
ถามตรงๆคือตั้งแต่อะคือเป็นครั้งนี้ที่พูดเยอะที่สุดเลยประมาณถึงอะ
นะตั้งแต่
ตั้งแต่รู้จักกันมาหรือว่าอย่างเงี้ยตั้งแต่
ครับ
กำเนิดเกิดขึ้นมา
<laughs> ตั้งแต่เกิดมาเลยอะ
เออ จริงๆเคยถามเลยว่า
นี่รู้จักกันหลายปีนะหลายปีนะ
เออก็เลยถามว่าเป็นการพูดเยอะที่สุดในชีวิตเลยป่ะสำหรับเราอะ
แล้ว อ่ะก็ใช่ครับก็พูดเยอะขึ้นเยอะใช่ใช่
อ่าเจเขาปลดล็อกยังไงกับชีวิตเรายังไงบ้างหมายถึงในเรื่องการพูดในการ
ก็ดีครับเพราะเขาคอยสนับสนุนเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเขาก็คอยให้กำลังใจบางทีเรารู้มันไม่ดีแต่เขาก็ยังพยายามแบบพูดให้มันเฮ้ยดีไม่เป็นไรโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคล้ายๆแบบ ทำไปด้วย feedback ไปด้วยปรับปรุงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะมี
เจ๊ดุไหมเจ๊ดุไหม
ก็ไม่ก็โอเคไม่ค่อยครับเขา
ดูหน้าเขาด้วยดูหน้า
<laughs> แล้วแต่วัน
อ่ะจริงๆจริงๆเรา
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
มีวิธีลูกศิษย์ถ้าไปเปรียบถึงเป็นลูกศิษย์เราสอนลูกศิษย์อย่างนี้ไงบ้างว่าถ้าเขาแบบไม่ได้ดั่งใจเรา
คือด้วยความแบบต้องบอกว่าพี่การเป็นผู้ชายเนอะซึ่งส่วนใหญ่นิสัยผู้ชายเขาจะมีความเหมือนร้อนกว่าผู้หญิงด้วยค่ะอย่างไมค์มันจะเป็นคนเย็นแล้วบางทีเวลาเขาแบบโอเคมีอารมณ์ขึ้นหรือว่า
อารมณ์ขึ้น
เขาแบบ พอแล้วเขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานแล้วมันเป็นไม่ได้ดั่งใจไมค์ก็จะแบบเอ้ยพี่ใจเย็นๆค่อยๆเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองก็เลยพยายามเอาพลังดีๆอะค่ะไป
หงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะ
support เขาแล้วเขาก็จะเย็นลงนะคะแล้วพอเหมือนเราผ่านระยะเวลาไปแป๊บหนึ่งเขาก็จะกลับมาโฟกัสงานได้โดยที่เราไม่ต้องทำให้อารมณ์มาทำให้แบบหัวเสียไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ จริงๆเรารู้ไหมว่าถ้าเขาหงุดหงิดขึ้นมาหรือว่าถ้าเขาแบบว่าเขาจะมียังไง
พอรู้ค่ะก็พอจะจับทางได้มันก็จะนิ่งๆก่อนคือไม่ก็จะไม่เอาความร้อนไปสู้เพราะว่ารู้ว่าถ้าสู้เราอาจจะสู้ไม่ไหว
อ่ะเหรอเรามีวิธีไหมที่แบบว่าเออให้พี่การ
อะไร ความดาว
เย็นลง
<laughs> เงียบเนอะเงียบเงียบนิ่งๆแยกย้ายเนอะ <laughs> ไม่หรอกแต่ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะหลังๆ
เออแล้วมารู้สึกไงหลายคนบอกว่าพอพี่การมาคบกับเราแล้วพี่การเปลี่ยนไป
ใช่
ดี
จนทุกคนตกลงนึงว่านี่เหรอสงกรานต์
เอาขนาดนั้นเลย
จริงๆก็รู้สึกหมายว่าหมายแบบรู้สึกยินดีกับพี่การคือจริงๆอยากจะบอกอย่างที่บอกทุกคนว่าพี่การเป็นคนเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าหลายๆคนที่ อาจจะไม่เคยสัมผัสเขาแล้วหมายว่าอย่างทุกวันนี้เขามีความเป็นตัวเองมากขึ้นคือถ้าเกิดว่าใครสนิทกับพี่การหรือว่าเป็นคนรอบตัวจะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมทุกคนเขาจะเป็นคนมีมุกและเป็นคนตลกซึ่งบางทีแบบเฮ้ยพี่
บอกมุกฝืดมุกฝืด
มุกฝืดๆนิดนึงค่ะแต่ว่าจริงๆเขาเป็นคนแบบน่ารักกับทุกคนเลยเวลาไม่พาไปเจอเพื่อนหรือว่าเจอคนรอบตัวทุกคนก็จะบอกเฮ้ยพี่สงกรานต์ไม่เป็นเหมือนที่ตอนแรกที่ทุกคนมองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยตัวเขาเองจริงๆเขาเป็นคน
อ่า
ไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมอ่ะเป็นคนแบบแต่อาจจะไม่ได้พูดเก่งเท่าเราอะไรอย่างงี้เนอะค่ะ
แต่ไม่เรียกว่าลุงอะสิลุง
เขาก็เรียกเจ๊กลับมานะ
พี่จ๊ เขาเรียกเจ๊เขาเรียกเจ๊ก่อนค่ะไมค์ก็เลยโอเคเราจะเรียกว่าอะไรดีอะไรเงี้ยแบบในวัยที่แซวได้จะเรียกพี่ชายก็ไม่น่านะเนอะก็เลยแซวๆเขากลับไปค่ะว่าลุง
อ่า แต่ไม่ได้เรียกที่รักเรียกที่รักจัง
ไม่ค่อยมียังค่ะ
เออจริงๆสงกรานต์พอเราพูดเก่งเนี่ยหลายคนบอกว่าเราไม่เป็นตัวเองแต่ทั้งที่พอพูดมาหลายคนรู้สึกก็เนี่ยก็คือสงกรานต์รู้สึกยังไงกับคำนี้
ก็ดีครับก็สมมุติว่าถ้าเราทำแล้วมันมีคนแบบ เขาหาเขา happy ยิ้มไปกับเราเราก็รู้สึก
ยิ้มไปกับเรา
ว่ามาถูกทางละใช่
อ่ะ ตอนนี้คุณป่าเข้าใจยังว่า นี่คือลูกเราจริงๆ
<laughs> ไม่เขายังแบบเอ๊ะ ใครเขียนสคริปต์ให้มาเขียนให้แบบเขายังคิดอย่างนี้อยู่เลย
เออเออ มาดีใจมาว่าที่เราเอาตัวตนของพี่สงกรานต์ที่เหมือนว่ามุมเนี้ยคนไม่เคยเห็นแล้วได้เห็นแล้วพอเห็นปุ๊บแล้วยิ้มไปด้วยเลยอ่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจกับพี่การด้วยไม่เห็นพี่การเขาไม่รู้สึกว่าพอเขาอะได้รับพลังเขาตั้งใจตอบทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะคือใน TikTok อะทุกคนบางคลิปเขาคอมเมนต์แบบเป็นพันอะเขาพยายามตอบเกือบจริงๆทุกคนไปไล่ดูได้ทุกคลิปใช่เขาบอกว่าเราต้องตอบทุก
แต่เราให้ตอบให้หมดเหรอ
เป็นแอดมินด้วยเหรอ
คน ตอบทุกคนที่ใครมาเม้นต์อะพิมพ์ตอบหมดเลยจนแบบตอบทุกคนจริงๆคือเขาใส่ใจทุกคนมากๆด้วยค่ะ
อย่างนี้พอมาทำธุรกิจด้วยกันหลายคนบอกเป็นแฟนกันแล้วมันจะมีทะเลาะกันไหม
ก็ปกติอยู่แล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่
ปกติหมายถึงว่าทะเลาะปกติหรือว่า
ไม่หมายถึง เวลาทำงานอะมันก็ต้องมี
<laughs>
อ่า
แบบอะไรที่ความเห็นไม่ตรงกันก็จะทะเลาะกันอยู่แล้วเราทำกับแฟนทำกับเพื่อนหรือทำกับทีมงานมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต้อง
ค่ะ ใครก็มี
ตรงกลางคือ
รู้ว่าอันนี้มันคือเรื่องของงานแล้วก็คือมันก็จบที่งานเท่านั้นเองใช่
ไม่มันจบไหมพอเถียงกันเสร็จปุ๊บแล้วพอต้องขึ้นรถกลับด้วยกันหรือว่า น่าจะไม่จบดูหน้าไหม
จบจบจบอยู่ค่ะจบก็มีเพราะว่าเหมือนทำงานมันก็คือพี่การเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่มีความจริงจังและวางแผนคืออย่างไมค์บางทีไมค์จะเป็นคนทำเร็วคิดเร็วแล้วก็เร็วไปหมดเลยแล้วบางทีตอนแรกๆที่เขาเตือนเราก็จะมีแบบโมโหเนอะผู้หญิงแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังหนูก็เริ่มเข้าใจแล้วก็พยายามแบบปรับจูนอะไรเงี้ยก็คือมันมีการ
จบจบจบ
discuss ที่เหมือนคุยถกเถียงกันแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าลุงเขาตามใจเรา
ตาม
ทำไมดูเลิกกันแล้วตามใจไหมจริงๆเราตามใจเจ้ไหม
<laughs> ตามใจไหม บ้างเนอะ
ก็บ้างครับแต่ก็ไม่ทุกเรื่องเพราะบางทีเราด้วยความที่เราได้ผ่านมาเยอะกว่า10
ไม่ถูกเรื่อง มีประสบ
กว่าปีอย่างเงี้ยบางเรื่องเราก็ เป็นแนะแนวแล้วกันไม่ได้สั่งการแนะแนวอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่เราดีใจมากพอคู่เราออกนำเสนอสู่สื่อมวลชนแล้วเขารู้สึกยิ้มไปกับเราแฟนคลับก็มาเมนว่าอยากเห็น
ใช่
moment ที่แบบว่าเวลาขายของแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจมันโล่งใจไหม
ก็ดีใจมากครับดีใจแล้วก็เดี๋ยววันที่4จะมีไลฟ์ใน
อืม นะคะ
TikTok นะครับฝากไปให้กำลังใจด้วยครับครับ
ค่ะไลฟ์คู่ขายของค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เอาอะไร เขา
เตรียมตัวไงบ้างครับ
account ก่อนฝาก account ก่อน
Account
น่าจะไลฟ์ในช่อง My ค่ะ My
อ่ะ
_ นภัสสีค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างครับ
หมายถึงว่าต้องไลฟ์อีกรอบนึง
ก็คือผมก็คงจะแบบ เขาเป็นหลักมากกว่าเพราะเขาเป็นดีเจกับเรื่องการคุยการไลฟ์อะไรเงี้ยเขาพูดได้ประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงแบบ non-stop นะครับแล้วก็แบบว่า
อันนี้ชม
แต่เราก็ฟังไม่เบื่อใช่ไหม
ชมใช่ไหม
ก็แต่ก่อนตอน
อ่ะพูดเลยพูดเลย
ก่อน
สงกรานต์พูด
ก่อนจะไลฟ์ก็เขาจะพูดจนแบบแบบมึนเลยบางทีผมแบบ จนตอนหลังพอมีไลฟ์นี่เหมือนเขามีที่ปลดปล่อยพลังเราก็รู้สึกอ๋อสบายใจขึ้น
ทำงาน
อ๋อตรงนั้นเขาได้พลังเขาได้ลดลง
ใช่ครับเขามีที่แบบไปปลดปล่อยพลังของเขา
เออ อ่ะและการกลับมาไลฟ์ครั้งที่วันที่4เนี้ยเราเตรียมตัวไหมเพราะว่าเราจะหาช่องว่างช่องไฟตรงไหนเข้ามาเพราะครั้งที่แล้วเราเตรียมมาเยอะแต่ว่าเราไม่มีช่องไฟ
เราไม่ได้
ใช่
ครั้งนี้มีเตรียมยังไงบ้างช่องไฟ
มันไม่มีห้องไฟเลยจริงๆ
เออ
ก็เดี๋ยวคงมาต้องอันนี้สนิทกันไม่เป็นไรเดี๋ยวคงมีสกิดขอเข้าหน่อย
เออค่ะ
เอาถามถึงคลิปล่าสุดหน่อยที่แบบว่าไปเต้น รั่วๆนิดนึงอ๋อ
อ๋อที่เต้นรัวๆใช่ไหมคะ
เหตุเกิดจาก
ที่ เหตุเกิดจากเหตุจริงๆเนี่ยคือไมค์เคยพยายามอยากเต้นหลายไมค์เห็นหลายๆคนเต้นใน TikTok แล้วมันน่ารักกับพี่แจ็คไมค์ก็พยายามแต่ว่าด้วยไมค์ก็ไม่เข้าใจว่าไมค์อาจจะเต้นไม่ค่อยตรงจังหวะค่ะแล้วก็แบบ
คอมคอม
มันจะค่อมๆนิดๆแล้วก็คืออย่างคลิปนั้นคือพี่การก็น่าจะออกมาจาก
คอม
inner แหละตอนแรกที่นัดแนะกันก็เหมือนโอเคพี่นั่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวหนูเต้นอะไรเงี้ยแล้วพี่แค่ทำหน้าเซ็งๆอยู่ดีก็คือนอกสคริปต์มาลากออกไปเลย
ลากออกไป
ค่ะ
สงสารคนดูสงสารคนดู
เลย จะได้เต้นจะได้ดูเต้นอีกไหมคะ
นี่มีแต่คนอยากให้พี่การเต้น
โอ้โหไม่ไหว
เต้นไม่ไหว
วันนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม
จริงๆทำได้ไหมถ้ามันต้องไปอยู่ในติ๊กโลก TikTok แล้วมันจะต้องแบบว่าเป็นตัวเองอย่างเงี้ย
ยากหนู
เต้นนะคงขอเร่งนึงนะเต้นไม่ไหวจริง
หรือว่าจะขยับไปสักเดือนหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมเหมือนตอนที่เราเป็นในนี่ TikToker
เหรอ ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้เอาได้
ค่ะแต่ว่ารอดูวันที่10วันที่สี่
ลองดู วันที่สี่วันที่สี่ครับ
สี่ค่ะ
สุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์ของเรา
มาขายของเลยค่ะ
เชิญเลย
โอเคค่ะก็อย่างของไมค์นะคะเดี๋ยวเดือนนี้เมษาเดือนหน้านี้ค่ะก็จะเริ่มมีออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไลน์ของกันแดดนะคะชื่อแบรนด์ว่า Be Mine ค่ะก็เป็นกันแดดที่มั่นใจได้เลยคือไมค์ก็พยายามแบบปรับสูตรด้วยตัวเองทดลองเองนะคะมีทั้งสูตรหน้าสูตรตัวแล้วก็ตัววิตามินค่ะยังไงก็ฝากแบรนด์ Be Mine ของไมค์ด้วยนะคะ
คุณการฝากวันที่4 อ่ะ
ครับส่วนผมก็ ฝากนะครับวันที่4เราจะมีไลฟ์ใน TikTok นะครับก็ฝากแบรนด์โซชาด้วยนะครับก็เป็นชาลดบวมเป็นชาชะลอวัยที่พวกผมกินกันครับกิน
ค่ะ
แล้วจะ lean เหมือนพวกผมนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดตัวเดือนหน้านะครับก็มีเป็นกาแฟตัวนี้ที่เราทำงานร่วมวิจัยแล้วก็เป็นแบบcertify โดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจะเปิดตัวเดือนหน้าชากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่มี antioxidant สูงมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงทานแล้วมันจะช่วยเราชะลอวัยแล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากค
อินเสิร์ต
ะ
รับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ